ละขออย่ามีเว้นตรง สิ่งมัวหมองอย่ามา ผ่าน ลูกวอนวานนบจอกก็ขอพรเจ้าให้เมืองแง ละสาธุ สาธุเด้อผู้แกงให้แง่งส่องประกายสี องค์ผู้มีทรงฤทธิ์ขอวันทาขมาเจ้า ลูกมาวานหลานมาเฝ้าองค์มลมกลมกราบใจบาลามีพ่อพระใสผู้ลือเรื่องกระเดืองฟาดเทพาไทยทรงพร หนุ่มหนองบัวมาขออ่อนวอนพอให้นำสู่ ซอยเอ็นดูชีวิตให้สุขี อย่ามีหอ จวดพี่น้อง กลมกราบวันทาทูบเทียนบูชาขอบารมีกราบลงสามทีคุณความดีพ่อจงคุ้มครองช่วยดลบันดาลให้สุขสดใสพ้นไปทั้งปองเลี้ยงลือสื่อเสียงดังกองไม่เป็นสองหรือเป็นรองใครจากหนุ่มลุ่มลำน้ำโขงยังขัดสนดิ้นรนเลยมาลำบากหนักหนาขอบุญญาหลวงพ่อพระไสย ว.Official พระเนจรจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อจงไว้ชัยให้หนุ่มหนองบัวนั้นจงเจริญ โอ้ยนอนางหนีจากบ้านป่าให้ป่านาหันหน้ามาเสียงมาขายเสียงถือไม้กับรองลำฟ้อนอมแฟนย่ำอยากแค้นแน่นทางในอกตกมาต่ำลำเค้นบ่เห็นตั้งแก่แลดูบางอย่าไหว้ว่างป่าปล่อยลูกยังคอยบารมีบ่สิ้นยังสู่บ่เศร้าว่อนพ่อเจ้าอยู่ยงสมหวังให้คุณดังแฟนเพจติดตามนำเลิน อันเชิญพ่อองค์ทรงฤทธิ์ที่สถิตและมิ่งเมืองหนองคายธูปเทียนมาลัยลูกวันวายอย่าได้แช่เจียนมนต์ขลังพ่อยังประเสริฐสุดลือเลิศผู้คนลือเรื่องความดีพ่อสีคู่เมืองน้ำกระเดื่องดังไกลไม่เบา องค์หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยใกล้ไกลเขาลือเป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจสองฝั่งไทยลาวลุ่งเรืองติดริมฝั่งโขงเมืองหนองคายไม่เคยซบเซาวันนี้ลูกขอพรเจ้าช่วยนำทางลูกช้างด้วยเถิด โอ้ยนอนางความหวังที่ตั้งใจยังมีความดียังอยู่คุณพลามีจริงจงอยู่สู้คำในเด้ออย่าให้เกิดเสียซอยผลงานลูกอีสานตัวจริงให้ลิงแลดูบางปีนี้สร้างผลงานชุดใหญ่ยังสดใสเสียงอีสานนกน้อยคอยเจ้ามาแงงอย่าให้แรงแง่งทรงสะท้ายซาลือดังไก่พอพระใสน้ำอยู่ พอพระใส ให้สู้คำ จวดครับพี่น้องทักทายสวัสดี พี่น้องสุขุสุคนเด้อครับผม กับการล่อตู่ลงทาเรือแล้วครับผมเป็นแถวเลยรถหลายครับมื้อนี้ คลายเครียดครับก็เลยจวดแน่งน้อยครับผมว่อนพอประใส ผลงานของ ปอยฝ้ายมาลัยพรเนาะครับเสียงอีสาน แม่นกน้อยปีกเล็กครับ ยินดีน้ำเด้อครับวันก่อนหนึ่งกับวิกแตกครับผม ขอให้ บุญบารมีพออาศัยน้ำปกปักรักษาพี่น้องสู้ขู่สุคนคือเก่าครับผมกับการทำงานของวอ Official เอา หมอลำของปอยฝ่ายมาไล่พรมาลองครับมวนแน่บ่มวนแน่กะขอโทษขออภัยก่อนเด้อครับผมจวดครับพี่น้องจวด ใจมันมากครับ อ่านี่ก็ ต่อชิวกันยาวเลยครับประตูลงท่าเรือผมนี่เรือท่าเรือผม ทะเลครับเรือไงก็ล่อถาตู้อยู่ครับผม ก็ต้องตามคิวครับ กฎระเบียบผมมีรัดคิวกันครับ ไหลไปเรื่อยครับก็เลยร้องเพลง มวนแนวมวนบ่มวนแนวก็ขอโทษขออภัยเด้อครับจวดอย่างเดียวพี่น้องคือนอนคิดถึงสู่ผู้สุคน ขอบุญบารมีหลวงพ่อพระไสยนำปกปักรักษา พี่เพียงน้องทุกทุกท่านครับผมวอนพ่อพระไสยครับผม วอ Official มาลอง มวนมวนกะ ขอโทษขออภัยเด้อครับกด subscribe ใบมะกรูดในวอในเด้อ ทักทายกันในคอมเมนต์แห่งครับผมจวดพี่น้อง